จตุพรหายไปนานแล้วค่ะไอ้คางคกเนี่ยนะคะตอนนี้ตกวออยู่ หลังจากภารกิจสุดท้ายคือนำม็อบไปที่อนุสาวรีย์ นะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะหรือเขาเรียกกันว่าอนุสาวรีย์ชัย นำม็อบไปนะคะเพื่อไล่รัฐบาลและไล่แพทองธารกรณีกัมพูชา เสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้แล้วก็หายหัวไปเลย นะล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วทำโพลด้วยนะคะ ซึ่งดิฉัน ทีนี้มาถึงเรื่องโพลค่ะ โพลวันนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโพลสำนักไหนมันก็ล้วนแต่เป็นโพลที่ถูกจ้างเท่านั้นแหละค่ะ การทำโพลเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆก็นึกคันไม้คันมือขึ้นมาก็มาทำนะคะเพียงแต่ว่า บางสถาบันเนี่ยนะคะ ทำโพลออกมาแล้วเนี่ย เหมือนเห็นว่าประชาชนก็หูหนวกตาบอดมั้ง นะคะอย่างตอนที่ไปทำของเชียงใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนเชียงใหม่ต้องการให้เท้งเนี่ยเป็นนายก ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ค่ะนะคะเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยมันก็ คือดิฉันมองว่าเชียงใหม่เนี่ยขนาดเลือกขนาดนายกอบตเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยที่เลือกนายกอบตเนี่ยยังเป็นของเราเลย แล้วล่าสุดก็คือเลือกนายกเทศมนตรีเนี่ยก็เป็นเพื่อไทย พอมาเลือกสสในขณะที่พรรคคุณเนี่ยนะคะคือบอกว่ามีส้มไม่มีเทา มันไม่มีแล้วค่ะ นะคะเพราะว่ามันไม่เทาแล้วมันดำไปหมดเลยในพรรคอ่ะ ทีนี้โพลที่ว่าเนี่ยนะฉันบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโพลสวนสัตว์นะหรือโพลนิเดา นะหรือโพลสถาบันต่างๆโดยเฉพาะสถาบันศึกษาหรือแม้กระทั่งโพลที่เขาบอกว่าอยู่แถวแถวอีสานเนี่ย ก็จะเป็นโพลที่ดิฉันบอกว่า พอรู้ว่าใครทำก็รู้เลยค่ะว่าใครจะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะซึ่งดิฉันบอกว่าถ้าสมมุตินะคะว่าเราจะเอาโพลเนี่ยนะมาตัดสินว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์จะได้ใครเป็นนายกจะได้ใครเป็นรัฐบาลก็ไม่ยากค่ะ ถ้าดูตามโพลแล้วก็คือเท้งเนี่ยได้เป็นนายก และประชาชนเนี่ยได้เป็นรัฐบาลแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันมาดูความเป็นจริงกันค่ะ นะคะก่อนที่จะไปถึงความเป็นจริง จตุพรหายไปนานแล้วค่ะไอ้คางคกเนี่ยนะคะตอนนี้ตกวออยู่ หลังจากภารกิจสุดท้ายคือนำม็อบไปที่อนุสาวรีย์ นะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะหรือเขาเรียกกันว่าอนุสาวรีย์ชัย นำม็อบไปนะคะเพื่อไล่รัฐบาลและไล่แพทองธารกรณีกัมพูชา เสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้แล้วก็หายหัวไปเลย นะล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วทำโพลด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันอยากจะรู้ว่ามึงไปเอาโพลพวกนี้นะคะมึงไปสอบถามใคร คือมึงไม่ใช่สถาบันทำโพล แล้วโพลตัวนี้เอาอะไรมาพูดมีหลักอะไรในการที่มาทำโพลหรือมาจัดโพล นะคะ จตุพรโพลบอกว่าคือมันมีการทำนายการเลือกตั้ง69ว่าใครจะชนะ ปรากฏว่า อันดับหนึ่งก็คือภูมิใจไทย150อันนี้โพลคางคกนะคะ ก็ไม่แปลกใจแล้วค่ะนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยขับไล่ พาม็อบไปอนุสาวรีย์ขับไล่รัฐบาลขับไล่นายกแพทองธาร จนเรียบร้อยแล้วก็คงไม่อวยคนอื่นแล้วค่ะนะคะก็คงจะอวยคนนี้แหละ เป็นที่หนึ่ง ที่สองก็คือพรรคประชาชนไม่ต่ำกว่า120นะคะที่ขำคือที่สามค่ะ ที่สามเนี่ยนะคะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ย70บวกลบ หมายความว่าไม่ถึง100นะคะส่วนกล้าทำเนี่ยต่ำกว่า50ประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ต่ำกว่า30ถึง40คือคางคกตอนที่มึงเป็นแกนนำนปชเนี่ย มึงกับประชาธิปัตย์ มึงกับไอ้มาร์กเนี่ยนะที่ฉันบอกว่าแทบจะไม่เผาผีกันเลยเจอหน้ากันแทบจะกระโดดถีบหน้ากันเลยด้วยซ้ำไป แต่วันนี้นะฮะมึงเป็นคนอะไรยังไงของมึงกันแน่ไม่เข้าใจ นะคะเพราะฉะนั้นฉันบอกว่าโพลพวกนี้ดูได้ขำๆแต่ถ้าเป็นโพลที่เราเห็นด้วยตาของเราเองเนี่ยตามสื่อต่างๆซึ่งสื่อพวกนี้ก็ไม่ใช่พวกเรา นะหรือนักวิชาการหลายๆคนที่ออกมาพูดเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็เคยต้านเราแอนตี้เราด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะมันทนกระแสไม่ไหวไอจะไปแบกพวกนี้ก็แบกไม่ขึ้นเพราะวันวันนึงแม่งพรรคมันเดี๋ยวก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยชัยชนกลูกชายเนวิน นะคะ ก็ออกมาบอกว่ามีรายชื่อพวกที่เอี่ยวสแกมเมอร์เนี่ยนะคะ10 คน อยู่พรรคเดียวกันด้วย ซึ่งดิฉันก็เดาได้จริงๆไม่ต้องเดาละค่ะ ก็รู้เลยว่า10 คนเนี้ยไม่มีภูมิใจไทยละค่ะหมายความว่าไม่มีน้ำเงิน แต่การที่ออกมาพูดอย่างนี้ดิฉันถามว่าจะให้คิดถึงพรรคไหน ถ้าสมมุตินะคะว่าเขาหมายถึง พรรคส้ม เอานั่นก็แสดงว่าพวกคุณเนี่ยนะคะคือเล่นละครให้คนดูหรือไง ชัยชนกเนี่ยต้องถามพ่อก่อนไหม เพราะตอนนี้ถ้าบอกว่ามีสแกมเมอร์อยู่ในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถที่จะแบบเปิดเผยรายชื่อได้10 คนมึงก็เปิดเลยค่ะ จริงๆตอนนี้ยังไม่อยากรู้เลยค่ะว่าไอ้10 คนที่ว่าเนี่ยมันเป็นใครบ้างเพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยโรมออกมาเปิด7 คนก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยก็ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรบ้าง แต่ที่อยากจะรู้นะชัยชนกฝากนิดนึง อยากจะรู้ว่าไอ้สินบน40 ล้านไปถึงไหนแล้ว นะช่วยไปหามาให้ดูหน่อยว่าใครมาติดสินบนคุณ นะแล้วก็กรณีที่ ไปฟ้องที่บอกว่าแม่ตัวเองเนี่ยไปฟ้องประชาชน ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่า10คนเนี่ยดิฉันเชื่อได้เลยค่ะว่าไม่มีพรรคเขาแล้วค่ะถ้ามีพรรคเขาก็ไม่เปิดหรอก จะว่าไปเขาก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น นะทีนี้ในกรณีของการมาเปิดเผยอะไรก็แล้วแต่ล่าสุดเนี่ยชูวิทย์ออกมาพูดแล้วซึ่งดิฉันเห็นด้วยนะคะ คือการอภิปรายเนี่ยนะคะของพรรคการเมืองเนี่ยต้องมีข้อมูล เวลาที่คุณมาอภิปรายอย่างเช่นโรมนะคะที่อภิปรายไม่ว่าจะเป็นเรื่องชั้น14เรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยตัวชงตัวช้างอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่เคยมีบทสรุป คือเหมือนมีข้อมูลเนี่ยนะคะที่เอามาพูด ให้คนเนี่ยเข้าใจว่าอย่างนู้นอย่างนี้มีอยู่อย่างเดียวที่พรรคประชาชนเนี่ยทำแล้วรู้นะคะว่าทำเพื่ออะไรก็คือพูดถึงเรื่องชั้น14นั่นก็คือเพื่อต้องการที่จะไปกระทบนะคะที่ ท่านดร.ทักษิณชินวัตร แล้วก็ต้องการที่จะกระทบชิ่งเป็นที่แพทองธารเนื่องจากตอนนั้นหัวข้อในการอภิปราย นะฮะไม่ไว้วางใจเนี่ยเล่นนายกแพทองธารคนเดียว โดยใช้ชื่อนะฮะในภารกิจครั้งนี้ว่าดีลปีศาจ นะคะ ทีนี้พอพูดถึงตรงนี้แล้ว ชูวิทย์พูดทำนองว่า มีนายตำรวจท่านหนึ่ง เอาข้อมูลเนี่ยนะคะให้กับโรม ซึ่งอันนี้ที่ฉันบอกเลยค่ะว่าวันนี้ได้ดูธนาธรไปออกรายการรายการหนึ่งจากช่องหนึ่ง นะคะคำถามพอพูดถึงคำถามตรงนี้เนี่ยนะคะธนาธรเนี่ยพูดออกมาโดยไม่ได้คิดเลย ว่าเลอะเทอะ คุณต้องไม่ลืมนะคะ การที่เชิญคนที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยไปพูด ดิฉันบอกว่าเวลาที่เห็นธนาธรเนี่ย ดิฉันก็นึกถึงพรรคประชาชนเลยโดยที่ไม่ต้องมาบอกหรอกค่ะว่า ธนาธรอยู่พรรคอะไรแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ คนคนนี้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองนะคะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่มันไม่สมควรที่จะ ไปทำหน้าที่ นะคะในการที่เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่จะไปออกสื่อหรือแม้กระทั่งไปช่วยหาเสียง นะคะแล้วก็มีการพูดอะไรที่เป็นการเหมือนสัญญาว่าจะให้ด้วย ทีนี้ตรงนี้ถ้าเป็นเพื่อไทยเนี่ยสิ่งที่เพื่อไทยจะเจอก็คือ จะถูกครอบงำจากบุคคลภายนอกที่ไม่ได้มีส่วนอะไรกับพรรค แน่นอนค่ะมันไม่มีส่วนอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ธนาธรถูกตัดสิทธิ์อยู่ ดังนั้นประเด็นที่ธนาธรไปพูดเนี่ย นะคะ มันทำให้รู้สึกว่าตกลงพรรคนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของกันแน่ นะคือการไปพูดบอกว่าชูวิทย์เลอะเทอะเนี่ยธนาธรเตรียมรับแรงกระแทกเอาไว้เลยชูวิทย์ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงค่ะ นะคะเพราะอย่างน้อยๆเวลาที่เขาเอาอะไรออกมาพูดเนี่ยสุดท้ายเขาจะมีหลักฐานเดี๋ยวมึงก็เจอชาร์จหรอกเหมือนอย่างกับที่ภูมิใจไทยเคยเจอ เหมือนอย่างกับที่หลายๆคนเคยเจอ หลังสุดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรเนี่ย นะ ชูวิทย์ไม่ใช่เพื่อนเล่นค่ะถ้าไปบอกว่าชูวิทย์เลอะเทอะเดี๋ยวมึงจะเจอค่ะมึงจะเจอชาร์จเลยค่ะ แล้วนั่นก็เท่ากับว่าทำให้ชูวิทย์ไม่ต้องกักแล้วว่าใคร คือเขาเล่นการเมืองกันแบบนี้ค่ะ ต่อให้ชูวิทย์เลอะเทอะแต่ชูวิทย์เขาจะมีหลักฐานมาประกอบกับคำพูดที่เขาพูด ในขณะที่พรรคคุณเองเนี่ยนะคะ อย่างเช่นกรณีของการที่พรรคคุณมีเทาเยอะแล้วคุณบอกว่ามีส้มไม่มีเทาอะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกว่านั่นเราก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วเราจัดการทุกคนเราไม่เอาใครไว้ นะคะพรรคเราไม่เอาใครไว้เขาไม่ได้ถามว่ามึงจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ แต่เขาถามว่าพรรคมึงมันเป็นยังไงเหรอถึงได้มีแต่คนอย่างเนี้ยออกมาเป็นข่าวรายวัน นะ พิษณุโลกแตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าที่ไหนก็แล้วแต่ ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะย่างกรายไปถึง ทุกครั้งที่ยศชนันขึ้นเวทีปราศัย ที่นั่นแตกแน่นอนค่ะ แล้ววันที่ 23 นะคะคนกทม ฝากไว้เลยค่ะ สยามก็คือตรงนั้นก็คือมันจะมีทั้งสยาม มีสยามเซ็นเตอร์แล้วก็มีพารากอนแล้วก็เลยไปหน่อยก็ คือมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเป็นสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจจริงๆตรง